สวัสดีครับวันนี้พบกับบ่าวเจมส์เมืองอุบล ชาแนลครับ วันนี้พี่น้องครับเข้ามานะครับมาอุดหนุนนะครับท่านปลัด แจ็คนะครับ เป็นก๋วยจั๊บ ชื่อดังเมืองอุบลครับพี่น้องครับแจ็คอุบลใครก็รู้จักครับ มื้อนี้ครับมากินก๋วยจั๊บนะครับเป็นก๋วยจั๊บ กระดูกแล้วก็ตีนไก่พิเศษใส่ไข่น้ำครับพี่น้อง แบบแซ่บครับน้ำซุปเพิ่นแบบแซ่บแห้ง ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับทางหัวสนามบินนะครับทางบ้านนี้ก็คือ บ้านนิคมเนาะที่เขาเมืองกะ เลยปั๊มแก๊สมานะครับปั๊มแก๊สตัวนี้ปิดแล้วนะครับเฮากะมองซ้ายเลยครับที่มีป้ายติดว่าก๋วยจั๊บแจ็คอุบลนะครับพร้อมเครื่องดื่มนะครับ มาอุดหนุนกันได้พี่น้องครับ น้ำซุปเพิ่นแซ่บแห้งครับ ผ่านไปผ่านมากะ แวะได้นะครับเนาะ มองกินกะมีมองพักทางในก็มีข้างนอกก็มีนะครับ น้ำซุปแซ่บ ครับติดกับหัวสนามบินนะครับตรงข้ามหัวสนามบิน แวะอุดหนุนได้นะพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บสมคำน้ำลือ ผ่านพี่น้อง คะแนนเต็ม10ให้10ครับ ยังมื้อแลงครับมีเครื่องดื่มนะพี่น้องครับเครื่องดื่มใครอยากมานั่ง เบิ่งบรรยากาศนะครับผมยังมื้อแลงกะมีเครื่องดื่มบริการเย็นๆด้วยนะครับ ก๋วยจั๊บน้ำซุปแซ่บพี่น้องเด่นเชิญครับเด้อ ก๋วยจั๊บแห้งก็มีนะครับพี่น้อง3 ห่อ 100ทักหาแจ็คอุบลเลยนะครับเด้อ ไข่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผ่านมาทางนี้กะแวะอุดหนุนหน่อยครับกินของกันได้ แซ่บแห้งอ่ะโอเคครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตกินก่อนพี่น้องเด้อผ่านไปทั้งผ่านมาทั้งหัวสนามบินทบ้านนิคมกะ แวะได้ครับเลยปั๊มแก๊สมานิดนึงครับผมจะมีป้ายติดว่า ก๋วยจั๊บอุบลแจ็คอุบลนะครับพี่น้องพร้อมเครื่องดื่มนะครับเนาะกะเดี๋ยวผมจะ inbox ไว้ทั้งเทิงนะครับพี่น้องถ้าหาเพื่อนใดนะครับเนาะก๋วยจั๊บแห่งก็มีครับ3 ห่อ 100ครับ ผ่านครับคะแนนเต็ม10ให้10ครับสวัสดีครับบ่าวเจมส์ confirm